สวัสดีครับพบกับช่องมานิตย์บ้านนาครับทุกคน นี่ก็จะพาทุกคนมาเก็บเห็ดนะครับ ก็มาเผา เผาใบไม้นะครับ ก็เจอเห็ด เป็นเห็ดเผาะหนังกำลังออกครับนี่ เขาก็จะดอกไม่ใหญ่ค่ะกว่านี้แล้วนะครับ เพราะเพราะว่าดินมันตื้นแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ มาเก็บน้ำกันเด้อนะครับ มุดจอมาเก็บเลยครับผู้ใดอยากเก็บครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้ก็มาเผาไอ้หัวนาครับ มันก็ออกนะครับ ปกติเคยออกทุกปีครับออกใต้ใบสะแบง อันนี้ผมเขี่ยใบสะแบงออกแล้วนะครับ มันก็จะดอกประมาณนี้แหละ ดอกใบใหญ่ครับ ได้มาเท่านี้ละ เก็บแป๊บเดียวนะครับ ก็อยู่อยู่ใต้ใบสะแบงนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนี่ตะหม้อเลยครับตะปอดเลย เดี๋ยวบังแสงก่อนครับทุกคนนะครับ อืมครับดอกหนึ่งอืมดอกน้อยๆนี่ครับ จะได้ประมาณนี้มันก็มาเผาไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็ออกเห็ดอีกฝั่งนี้เห็นไว้อยู่สองสามดอกดอกน้อยๆครับฝนก็ชะลางหน้าดินนะครับ มันก็จะแตกขึ้นมาประมาณนี้ ดอกมัน ดอกเล็กๆครับ กำลังดอกน้อยๆกำลังแซ่บครับดอกน้อยๆเป็นดินดิน ดินไอ้ดินไอ้คูหนองครับทุกคนมันดอกใบใหญ่ดอก มันเป็นดินเหนียวครับนี่ก็จะดอกประมาณนี้ ใหญ่กว่านี้นิดนึง ถ้าเวลามันใหญ่จริงนะ ปกติก็ออกหมดแล้วยังไม่ออกครับ เขี่ยดูก่อน มันเป็นรากเห็ดเผาะอะไรเนี่ย ฝั่งนี้ก็ยังไม่ออกมากำลังเริ่มออกครับ ที่พาไปเบิ่งไอ้ ที่พ่อไว้นะครับ ยังไม่ออก นะครับ นี่ครับ แล้วพ่อไปมึงสองสามดอก ดอกน้อยๆนี่ครับ นะครับ คลิปนี้ก็พามาเก็บเห็ดคลิปสั้นๆครับ เดี๋ยวไปหาเบิ้งหม่องไม้ก่อนจะถ่ายเบิ้งครับ